ที่ผ่านมาเรามีพระสยามเทวาธิราชในมโนนึก ขณะเดียวกันก็สร้างสิ่งที่มีพลังเหนือ ด้วยเป็นของจริงมีพลังบังคับตรงขึ้น สิ่งนั้นก็คือ รัฐสภาพญาสยามาราธิราช ปัญหาอยู่ที่ว่า ทำไม เราต้องสร้างรัฐสภาพญาสยามาราธิราชขึ้นมา แล้วสร้างมาตรการบ่มข่มสะกดวิญญาณเพื่อคุมบังคับ เมื่อสร้างวิญญาณมารขึ้นมาก็ต้องเน้นคุณสมบัติตัวบุคคล ข้อห้าม ขั้นตอนตรวจสอบมาก เขียนกรอบงานที่ต้องการไว้ให้กระทำจำนวนมาก คือแนวนโยบายแห่งรัฐก็ต้องให้ละเอียด แต่มันก็ไม่อาจแก้เรื่องการเลือกปฏิบัติ และยิ่งเขียนมากก็ยิ่งให้ตัวน้อย จะอ่อนเรื่องการออกกลเม็ดเชิงการ เขียนกฎเพื่อเกณฑ์คนเข้ามาเป็นทาสทำงาน อันนี้ก็คือหมดหน้าที่และการที่ต้องสร้างองค์กรอิสระจำนวนมาก ส่วนการตรวจสอบจะทำงานหนัก วอนขอเสรีภาพและการแยกย่อยในเรื่องนั้นนี้ ก็คือหมดเสรีภาพก็ต้องเขียนมากๆก็เขียนล่อยหลงกันงั้นๆเพราะมันไม่ได้อย่างที่เขียนจริง ที่ได้ จากที่ได้บ้างไม่ได้บ้างนั้นมันไม่ได้ในเชิงคุณภาพเช่นแม้ไม่สิทธิ์เดินถนน แต่เมื่อมีโจรเต็มสองข้างถนนมันเป็นเสรีภาพที่มีคุณภาพตามที่ต้องการหรือ ส่วนการแยกย่อยอะไรที่ต้องการเล่า ภายใต้ระบบที่ไร้คุณภาพหรือไม่พอเพียงแล้วถ้าจะเอาอย่างหนึ่งมากก็ต้องไปดึงทุนมาจากเรื่องอื่น สิ่งที่ต้องการก็ได้คุณภาพส่วนอื่นก็ขาด เสียสมดุล กลายเป็นได้เพื่อจะตาย ทำไมจึงขยันอะไรกันมากมายโดยที่หมายกลับเป็นนรก ทำไมจึงไม่สร้างรัฐสภาสำนักบริหารจัดการของพระสยามเทวาธิราชที่มุ่งสวรรค์กันสบายๆโดยที่ไม่ต้องทำอะไรกันมากมาย ทำไมจึงไม่สร้างโรงผลิตน้ำดีเสียทีเดียวแต่กลับสร้างโรงผลิตน้ำเน่าและต้องทำอะไรอีกมากมายเพื่อจะได้น้ำดีมาใช้ ทำไมจึงเอาม้าพยศมาใช้ให้แม่ทัพรำทวนพร้อมควบบังคับขี่ ทำไมไม่เลือกม้าพันดีที่แสนรู้มาใช้แม่ทัพเหล่าขุนศึกต่างจะได้รำทวนกันให้ถนัดถนี ทำไม จึงชอบใช้ชอบซ่อมเครื่องบินยุคพระเจ้าเหา แล้วเฟ้นหานักบินมือหนึ่งมือเทวดา ทำไมจึงไม่สร้างเครื่องบินรบไฮเทคที่มีหลายระบบอัตโนมัติที่ต้องการฝีมือเสืออากาศเพียงเล็กน้อยเท่านั้น